ทิ้งไว้เริ่มด้วยน้ำมันเบรกนะครับ แก๊สโซฮอล์95แล้วก็มาเป็นทินเนอร์ ทินเนอร์นี่ล้างตัวหนังสือหายแวบเลย สวัสดีครับผมมาเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนนะครับผมแล้วมาเจอกับผมแล้วนะครับผมก็จะมีคลิปดีๆนะครับที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับด้านงานซ่อมสีรถยนต์มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบผลิตภัณฑ์ตามคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์ถามไถ่เข้ามานะครับผมว่าหลังจากที่พ่นชิ้นงานนะครับด้วยแลกเกอร์ของ Hot 41 นะครับแล้วสามารถป้องกันอะไรได้บ้างนะครับน้ำมันเบรกนะครับผมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 หรือแม้กระทั่งทินเนอร์นะครับผมคุณสมบัติของแลกเกอร์ 41 จะป้องกันสารเคมีพวกนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบทดลองให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบความทนทานเคมีของแลกเกอร์ 4:1 ของ Hot นะครับผมรหัส 6210C นะครับผมรหัสนี้นะครับเป็นสูตร 4:1 นะครับย้ำนะครับว่า 4:1 นะครับผม 4:1 โดยทั่วไปแล้วคุณภาพก็จะไม่มากมายอะไรมากมายด้วยเนื่องด้วยราคานะครับผมแล้วก็ คุณสมบัติอะไรต่างๆย่อมสู้ 2-1 ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า 41 ตัวนี้นะที่นี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับ1ทินเนอร์ นะครับ2นะครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะครับผม3น้ำมันเบรกนะครับผมเราจะเอามาราดที่ชิ้นงานเลยแล้วมาดูปฏิกิริยา เคมี3ตัวนี้นะครับผมว่าจะทำอะไร กับชิ้นงานที่เคลือบด้วยแลกเกอร์ตัว 6210C ได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ชิ้นงานนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าต้อง ทิ้งระยะไว้อย่างน้อย3วันนะครับ3วันค่อยเอามาทดสอบพวกสารกันพวกนี้ได้นะครับอันแรกเลยคือน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกอันที่2นะครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะครับผมแล้วก็อันที่3นะครับผมจะเป็นทินเนอร์นะครับเราจะราดนะครับ เราจะราดแล้วก็ทิ้งไว้เริ่มด้วยน้ำมันเบรกนะครับ เลอะเทอะเลย ไปพร้อมกันเลยนะครับผมแล้วก็มาเป็น น้ำมันแก๊สโซฮอล์95โหไอระเหยขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็มาเป็นทินเนอร์ ทินเนอร์นี่ล้างตัวหนังสือหายแวบเลย นะครับต่อไปก็รอนะครับรอทิ้งเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก3 นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวจับเวลาตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เป็นวิดีโอแบบเร็วๆนะครับผม มาดูกันครับ ประมาณที่จับเวลานะครับคุณผู้ชมประมาณ4 นาที ทำไม รีบเร็วจังช่างหนุ่ม ทำไมรีบจังทำไมไม่เอานานๆหน่อยคืออย่างนี้ ทินเนอร์ นะครับมันก็ละลายหายไปหมดแล้ว นะครับ สำหรับแก๊สโซฮอล์ก็ละลายหายไปหมดแล้ว ถ้านานไปกว่านี้ก็คงไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีเนื้อที่จะให้กัดกร่อนเลย จะมีเหลือก็แค่น้ำมันเบรกนะครับซึ่งมันไม่ระเหยตัว นะครับมันก็จะเป็นยางเหนียวๆที่เกาะบนผิวแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ปล่อยไปนะครับเดี๋ยวมาดูตรงที่เป็น ทินเนอร์กันก่อน มาดูส่วนที่เป็นทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์นะครับเราจะเห็นว่า มันจะเป็นทางลงมามันจะล้างน้ำยาเมจิกลงมานะครับ มันจะล้างปากกาลงมา ซึ่งคราบพวกนี้เราเช็ดไม่ออกด้วย ผ้าเปล่าๆอยู่แล้วนะครับผมจะใช้ทินเนอร์เหมือนเดิมนะครับกลับมาแล้วก็เช็ดออก เช็ดแค่นี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ขนาดเทราดเรายังเทแล้วนะครับ เช็ดแค่นี้เป็นเรื่องหมูมากๆเลย ยังไงครับ สภาพยังเหมือนเดิมไหม เห็นไหมครับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ให้เป็นร่องเลยนะครับอ่ะ ทินเนอร์ผ่านนะครับทินเนอร์ผ่านมาดูที่ แก๊สโซฮอล์95 บ้าง ดูจากสภาพก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีคลื่นไม่มีปื้นให้เห็นเลย นะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเช็ดออก อันนี้เป็นทินเนอร์นะเดี๋ยวผมขอเช็ดนี่ออก สายปิ๊งเหมือนเดิม สุดยอดนะครับแล้วก็ไปตัวสุดท้าย ก็คือน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกเนี่ยมันยังเหลือเห็นเป็นคราบอยู่ ใช่ไหมครับมันยังเหลือเห็นเป็นคราบอยู่เพราะว่ามันไม่ระเหยตัวเราจะเช็ดเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้ทินเนอร์เช็ดอีกทีนึง เพื่อขจัดคราบน้ำมันเบรก ไม่มีปัญหา ใสเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวลอกเทปออกเลย เทปนี้ยาวๆกันไปเลย แล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่ง คราบเทปกาว คราบกาวขนาดกาวโดนน้ำมันยังละลายเลยนะครับ อันนี้คราบกาว ตรงนี้นะครับ เอาทินเนอร์เช็ดเลยไปกลัวอะไรไม่ต้องน้ำยาเช็ดคราบแล้วทินเนอร์เลย เห็นผลป่ะ ซูมดูกันใกล้ๆมาดูผลงานหลังจากที่ test น้ำยา น้ำมันเบรก น้ำมันแก๊สโซฮอล์9195แล้วก็ ทินเนอร์ นะครับนี่วันนี้น้ำมันเบรก ก็ถัดมาช่วงนี้ก็เป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับแล้วก็ถัดมาฝั่งนี้ เป็นทินเนอร์ เห็นไหมครับสภาพก็ยังดูโอเคเลยดูไม่แปลกตาอะไรเลยแล้วก็อีกนิดนึงนะครับในเรื่องผิวของแลกเกอร์ อันนี้พ่นมา3วันแล้วนะครับเห็นไหมครับ ผิวก็ยังตึงดีอยู่นะครับมี drop เล็กน้อยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามี drop เล็กน้อยนะครับแต่ว่านี่คือคุณภาพของ แลกเกอร์4:1นะครับแลกเกอร์4:1ตัวนี้ 6210C นะครับ4:1นะครับ และยังมี กัน UV นะครับ กัน UV ด้วยนะครับ5ปีนะครับผมแลกเกอร์ไม่ลอกไม่ซีดไม่ล่อนนะครับผม คุ้มไหมครับถ้าคุ้ม สั่งเลยนะครับผม ถ้าคิดว่าคุ้มค่ากับการใช้งานนะครับราคา850 บาทต่อ1ชุดนะครับ850 บาทต่อ1ชุดแต่คุณภาพ เหนือกว่า41ที่เคยใช้แน่นอนนะครับ ในเรื่องความเงานะครับผมวัดความเงาได้ 90% ทุกมุมนะครับด้วยเครื่องมือวัดความเงานะครับผม คุณภาพขนาดนี้ต้องลองแล้วนะครับผมต้องลองนะครับ850 บาทนะครับ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับทักข้อความหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินน้องเจนนะครับจะตอบกลับไปนะครับผมโอเคครับ จบลงไปนะครับผมสำหรับการทดสอบการทนทานเคมีนะครับของแลคเกอร์ hot นะครับ 6210C นะครับผมระบบ4ต่อ1นะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับหรือว่าจะเป็นทินเนอร์นะครับตัวที่ทำลายได้เยอะที่สุดคือทินเนอร์นะครับเพราะว่าทินเนอร์มันเป็นส่วนประกอบของพวกสีอยู่แล้วนะครับพอมาผสมรวมกันกับตรงนี้ ก็เลยมีการกัดกร่อนสูงกว่าเพื่อนแต่ว่าก็ไม่มีผลใดๆกับชิ้นงานนะครับผมอาจจะมีด่างบ้างเล็กน้อยแค่ขัดเงาขัดสีเพิ่มเติมก็หายแล้วนะครับอันนี้มาทดสอบให้ดูนะครับเพราะว่ามีพี่น้องอยากได้ความมั่นใจนะครับคอมเมนต์มาว่าช่างหนุ่มอยากให้ทดสอบทดลองการป้องกันเคมีของแลคเกอร์ hot 41 ตัวนี้หน่อยนะครับเงาจริงนะครับเงาน่ะเงาจริงยอมรับแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันได้คุณสมบัติพวกนี้เข้ามาเพิ่มเนี่ยมันจะดีและคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเวลาเราไปทำงานให้ลูกค้านะครับเราก็จะมีความมั่นใจนะครับที่จะพูดสื่อสารไปว่ามันป้องกันอะไรได้บ้างนะครับ มีความเงาแล้วยังสามารถป้องกันอะไรได้บ้างอีกนะครับการทำงานมันก็จะสบายใจขึ้นเวลาขายงานลูกค้าเราก็จะขายได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็มีบริษัทรับรองอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมชุดละ850 บาทเท่านั้นเองนะครับจะส่งทุกวันนะครับทัก inbox นะครับหรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวให้แอดมินน้องเจนทักไปหานะครับผม ก็ประมาณนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับสำหรับการทดสอบทดลอง ทนสารเคมีของแลคเกอร์ hot นะครับผม 6210C นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปมาด้วยดีโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนบ้างนะครับผมก็ยัง รับทำคลิปวิดีโอตามคอนเทนต์พี่น้องอยู่นะเพราะว่าบางทีคอนเทนต์ผมก็ตันเหมือนกันนะครับผมก็ทำคลิปมานานแล้ว ก็น่าจะครบทุกขั้นตอนแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีคอมเมนต์พี่น้องเสริมเข้ามาผมก็จะพยายามทำตามคอมเมนต์พี่น้องอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับช่องประธานสุธรรมานะครับสำหรับ YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีรถยนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจกด Subscribe กดถูกใจให้ช่างหนุ่มลูๆด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับขอความสนับสนุนจากพี่น้องคุณผู้ชมด้วยนะครับผมด้วยการสนับสนุนด้วยการกด แชร์นะครับผม <laughs> ด้วยการกดแชร์นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่มด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ